สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้า รอฟังข่าวใหญ่ อาจารย์โอเล่พูดถึงสถานการณ์โลกที่ต้องจับตา อาจารย์โอเล่นักพยากรณ์ที่ได้รับความสนใจในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะบน TikTok Facebook และ YouTube การทำนายดวงที่เข้มข้น ออกแนวแซ่บเผ็ดร้อนจนกลายเป็นไวรัล ล่าสุดได้ไปออกรายการทางช่อง YouTube คุยเล่นเน้นจริง ทางช่องก๊อฟเบญจพลทีวี พูดถึงสถานการณ์ต่างๆของโลก ทั้งภัยธรรมชาติและการเมืองโลก สถานการณ์การเมืองไทย อาจารย์โอเล่กล่าวถึงสถานการณ์การเมืองในประเทศไทยว่า มีความร้อนแรง มีการคาดการณ์ว่าจะมีข่าวใหญ่เกิดขึ้น ในช่วงเดือนสิงหาคม กันยายน ตุลาคม ธันวาคม มกราคม และกุมภาพันธ์ของปี 2569 สถานการณ์โลกเตือนให้จับตาดูในเรื่องของน้ำ และวงแหวนแห่งไฟ ซึ่งอาจจะนำไปสู่เหตุการณ์ที่น่ากลัว และมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดสึนามิในช่วงเดือนสิงหาคม นอกจากนี้ยังเตือนให้ระวังภัยพิบัติและโรคภัยต่างๆ เน้นย้ำถึงความสำคัญของการมีสติในการใช้ชีวิต ภัยพิบัติของโลกและภัยธรรมชาติ แผ่นดินไหว อาจารย์โอเล่ทักเรื่องของแผ่นดินไหวก่อนหน้านี้แล้วว่าจะเกิดขึ้นหลังสงกรานต์ซึ่งก็เกิดขึ้นจริง ภัยทางน้ำ ให้จับตาดูเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้ สึนามิในช่วงเดือนสิงหา มีความกังวลเรื่องของสึนามิ ภัยพิบัติอื่นๆ และโรคระบาด จะมีเรื่องของโรคระบาด และในช่วงครึ่งปีหลัง จะมีภัยพิบัติเพิ่มขึ้น อาจารย์โอเล่เน้นย้ำให้ศึกษาในเรื่องของโรคภัยและภัยพิบัติต่างๆไว้ การเมืองโลกและหายนะที่ต้องเจอ สถานการณ์โลกโดยรวม อาจารย์โอเล่เตือนให้จับตาดูเกี่ยวกับเรื่องของน้ำและวงแหวนแห่งไฟ ซึ่งอาจจะนำไปสู่เหตุการณ์ที่น่ากลัว
ดวงเมืองปี 2569 อาจารย์มงคลเปิดคำทำนาย ปีม้าไฟ เด็กครองเมือง ปีแห่งการพลิกชะตา เปิดดวงเมืองปี 2569 อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม เผยเป็นปีม้าไฟ เกิดการเปลี่ยนแปลงยุคสมัย การสิ้นสุดของวาสนาของผู้ใหญ่ การล่มสลายจากอดีต วงเล็บไพ่เดอะทาวเวอร์ และการมาของคลื่นลูกใหม่ที่ทรงพลัง ปีม้า ม้าทองคำหรือม้านิลมังกรที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกคน หรือจะเป็นม้าไฟที่จะมาแผดเผาทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่าง สำหรับปีม้า ปีที่ชงก็จะเป็นปีชวด และ มีชงร่วมก็คือปีเถาะ ปีม้าชงตัวเอง ปีระกา ตามความเชื่อนั้นก็ต้องรอคอยและมีความระมัดระวังตนเอง สิ่งรอบข้าง อุบัติเหตุทรัพย์สินการเงิน สิ่งที่ควรทำในวันขึ้นปีใหม่ ให้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดของแต่ละคนที่อยู่ เพราะหลักความเชื่อการทำบุญ สามารถทำได้ทุกที่ที่ใจต้องการ ส่วนวัดของจีนส่วนใหญ่นิยมรับแก้ชงจะเป็นวัดเล่งเน่ยยี่ ศาลเจ้าพ่อเสือ และวัดไทยตามสถานที่ต่างๆ เพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับทุกคน จะปีชงหรือไม่ก็ตาม จะช่วยให้มีพลังในการเริ่มต้นในปี 2569 ปี 2568 ที่ผ่านมา ประเทศไทยประสบกับเหตุการณ์ร้ายแรงมากมาย แสนสาหัสทั้งจากปัจจัยของมนุษย์เองและภัยธรรมชาติ สภาวะแวดล้อมที่มีความรัก โลภ โกรธ หลง เศรษฐกิจ โรคระบาด แผ่นดินไหว ดินน้ำลมไฟ ซึ่งเป็นไปตามหลักความเป็นจริง อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม จึงใช้ไพ่ยิปซีและการอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อทำนายสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในปี 2568 และใช้เป็นบทเรียนในการเตือนเพื่อบอกกล่าวต่อไป คำทำนายดวงเมืองปี 2569 ปี 2569 เมืองไทยเป็นปีของคนอายุน้อยขึ้นไป จะได้รับความก้าวหน้า หมดยุคของคนอายุมาก ได้ไพ่ใบแรก เป็นไพ่เจ้าชายเหรียญ เปรียบเสมือนคนอายุน้อย ลูกหลาน ผู้ใหญ่จะต้องอาศัยคนอายุน้อย มาเป็นบุคคลหลัก บุคคลสำคัญ คนมีความสามารถและดวงชะตาที่ดี จะมาคอยเสริมทัพให้กับประเทศไทย เพราะการเสี่ยงทายได้ไพ่ที่มาบอก เมื่อไพ่ใบแรกได้ไพ่เหรียญแสดงว่า เมืองไทยจะเจริญรุ่งเรืองขึ้น การเก็บเล็กผสมน้อย รวมถึงการค้าขาย การทำรายได้เศรษฐกิจ จะต้องเริ่มดีขึ้น ความคืบหน้า คำทำนายหมอปลายแพรกระซิบ เตือนปี 2569 อนุทินยังเป็นนายก เลื่อนเลือกตั้ง เกิดฟ้าผ่าครั้งใหญ่ หมอปลายแพรกระซิบออกมาเตือนและให้ความคิดเห็นถึงเรื่องการเลือกตั้ง
2569 ผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กโดยเจ้าตัวนั้นเผยว่าตนเองอยู่ในหมวดของหมอผีร่างทรงคนองค์ลงแต่ไม่ใช่นักโหราศาสตร์ โดยช่วงหนึ่งของรายการไทยรัฐทอล์กหมอปลายพรายกระซิบ กล่าวถึงเรื่องการเลือกตั้งในปี 2569 ว่าจะไม่มีทหารออกมาปฏิวัติรัฐประหารทหารจะทำหน้าที่ของเขาจะมีเหตุการณ์ฟ้าผ่าช่วงกลางกุมภาและมีนาคม 2569 นอกจากนี้หมอปลายยังมองไม่เห็นการเลือกตั้งช่วงเดือนมกราคม 69 แต่ในช่วงปลายปีอาจจะเกิดขึ้นและที่สำคัญนายอนุทินชาญวีรกูลจะยังอยู่ทำหน้าที่รัฐบาลหรือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนอกจากนี้ในปี 2569 จะเกิดเหตุการณ์ใหญ่เกี่ยวกับบ้านเมืองทำให้เปลี่ยนรัฐบาลไม่ได้และน่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ใหญ่กว่านั้นจนต้องไปเลือกตั้งปลายปีหน้าคำทำนายโหรโสรจักรนวลอยู่ปี 2568 จะเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างที่ต้องจับตาจากอิทธิพลจากดวงดาวสำคัญเคลื่อนย้ายครั้งใหญ่คือดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีและราหูซึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นดาวดีแต่บังเอิญย้ายจากกลางราศีเมษไปซ้ายมือเข้าราศีถัดไปจากเดิมที่ต้องถอยแต่กลับกลายเป็นการย้ายแบบเดินหน้าทำให้อะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงเช่นเรื่องธุรกิจมีการเคลื่อนไหวมีอะไรแปลกๆและที่สำคัญคือมีอะไรเกี่ยวกับเด็กๆจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ ความเป็นอยู่ของสังคมเกี่ยวข้องกับการเมืองด้วยเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการเคลื่อนไหวทางการเมืองใหญ่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมต้องระวัง อาจจะมีเหตุรุนแรงเนื่องจากการเคลื่อนย้ายของดวงดาวปี 2568 ไม่เหมือนที่ผ่านมาลักษณะที่ต้องเกิดขึ้น รวดเร็วมากมีการแบ่งกลุ่มใหญ่แบ่งกลุ่มใหม่ขึ้นมากลุ่มเก่าหายไปเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศอาจจะขยายไปต่างประเทศได้ทั้งนี้คนในแวดวงการเมืองออกอาการน่าเป็นห่วงเหมือนคนไม่ค่อยแข็งแรงเดินกระเพกกระเพกแต่ค่อยๆเดิน คนเลยไม่ค่อยเห็นหรือเซไปเซมาระยะหนึ่ง แล้วจะไปทะเลาะกันต้นปีแบบน่าเป็นห่วง อาจจะใช้กำลังคนที่มีอยู่มาสู้กัน ส่วนสถานการณ์ความมั่นคงระหว่างประเทศต้องจับตา ต้องเสริมสร้างรากฐานให้แข็งแกร่งจากภายในประเทศแล้วจะค่อยๆฟื้นตัวอย่างไรก็ดีปี 2568 มีเกณฑ์ที่เกิดโรคระบาดใหญ่ขึ้นอีกครั้ง ต่อเนื่องจากปลายปี 2567